Clippy TV
โอ้เธอนี่ไม่เลวเลยนะ
ใช่ย่อยนี่ยะ
เฮ้ย หยุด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 นี่มันอะไรกันครับเนี่ย
คุณบอสคะ
ฮะ
เขากำลังแข่งเต้นกันอยู่นะคะ
พี่มาดามแอนครับ พอเถอะครับหยุดเถอะ
มันจะหยุดได้ยังไงล่ะคะหนูทันวี่ไม่ค่ะการแข่งขันจะไม่มีคำว่าเสมอมันต้องมีแต่คำว่าแพ้แล้วก็ชนะเท่านั้น
ใช่แล้วค่ะบอส
โอ๊ยเดี๋ยวหยุด ว่าแต่นี่ พี่กินอะไรอ่ะ กินอัพห้องนะครับ ช่างมันเถอะนี่ พี่มาดามแอนครับ ผมว่าการแข่งขันเนี่ยมันควรจะมีไว้สำหรับเชื่อมมิตรภาพและความสามัคคีนะครับไม่ใช่มาแข่งกันแบบเอาเป็นเอาตายแบบเนี้ย
หุย ก็ได้หนูทันวี่
น่าเสียดายนะครับอุตส่าห์จัดเต็มกัน
ก็ได้เอาอย่างนี้แล้วกันเรามาเปลี่ยนจากการแข่งขันแบบเต้นเอาเป็นเอาตายมาเป็นการแข่งขันแบบเชื่อมสามัคคีแบบมิตรภาพกันดีมาก <laughs> ถ้าอย่างนั้นคุณโบ music
ค่ะ
เอาสิเอาคุณโบ คุณโบ เร็ว เร็ว
โอ้โหแจ่มแจ่มนี่แจ่มเลย
ใช่เก็บอะไรไว้เยอะแยะขนาดนี้วะเนี่ยโอ้โห
ทำไมเว็บนี้มีแต่คลิปเก่าๆวะโอ้โหก็ดูดิพี่ไปเปิดบ้านพักชราไง โอ้โหตายแล้วแก่ด้วยว้าย นี่
โอ้โหดีแหลมเลยในบ้านพักคุณจันละทุย
อีก๊อฟอีเป้
อุ้ย อุ้ย นี่ มันต้องมาด่าเราแน่นอนเลยว่ะ
ขอบคุณนะ
ขอบคุณเรื่องอะไรเจ๊
นี่เดี๋ยวอะไรขอบคุณอะไรกันเกิดอะไรขึ้นไหนใครเล่าให้ฟัง
ก็เรื่องนัดเดทฉันไง
ฮะ อะไรนะ เอ้ยมันเป็นไปไม่ได้หรอก
ทำไมจะเป็นไปไม่ได้ก็ฉันกับเขาตกลงคบกันแล้ว
เฮ้ย เดี๋ยวใครคบกันอะไรยังไงเดี๋ยวแล้วตกลงมันมีนัดเดทอะไรเมื่อไหร่ที่ไหนเมื่อไหร่เฮ้ยยังไงไหนเดี๋ยวมาเล่าให้ฟังหน่อยดีเร็ว
นี่ ช่วยฉันหน่อยนะ ฉันจะมีเดทอีก10 วันรวด
โอ้
เมื่อกี้เอาอะไรให้กินอะง่วงชิบหายโอ้
โอ้ย10 วันรวด10 คืนนะ
เฮ้ย
จะนอนแล้วก็เสียงดังอะไรวะ
นี่เราคุยกับใครวะ ไม่สนใจสักคน ก็ได้วะ ตามนั้นน่ะ
ไป Get out ไป
แกมีอะไร
ผมจะมาขอโทษเรื่องเมื่อวานที่
ช่างเถอะ ฉันก็ต้องขอโทษแกเหมือนกัน ส่วนเรื่องหน่อยแน่เนี่ย เราจะสู้กันแบบยุติธรรม
ครับเฮีย
พี่ทันค่ะ คิตตี้มาชวนพี่ทันไปดูหนังเรื่องสั้นกันเถอะค่ะ อย่าบอกว่ามีงานนะคะ เพราะว่าคิตตี้เนี่ยถามแชมป์เรียบร้อยแล้ว แชมป์บอกว่าพี่ทันไม่มีงาน ไปดูหนังกันนะคะ
เฮ้ยแชมป์ไหนบอกว่า
โชคดีเฮีย แข่งกันอย่างยุติธรรม แต่บังเอิญผมมีตัวช่วยอย่าว่ากันเลยนะเฮีย
Clippy TV.